สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซี สวัสดีแฟนเพจทั่วประเทศไทยก็แล้วกันเนาะครับ สวัสดีทางช่องยูทูบก็แล้วกันกับช่องสมชายหลักสนามเนาะครับ เพิ่นว่าใจประสงค์แล้ว ใจประสงค์สร้าง กลางป่ากะว่าบ้านนะครับ หันมันใจขี้คร้าน กลางบ้านกะว่าดงเนาะครับ ก็พาเอฟซีมาเบิ่งเนาะ ดอกบัวครับ ดอกบัวนะครับ เวลาขณะนี้ยามมื้อเช้าครับ ยามมื้อเช้า อากาศครึมๆ อากาศสลัวสลัวนะครับ ปักสายตาเบิ่งดอกบัวเนาะ ดอกบัว ดอกบัวหลวงหรือว่าบัวโป่งนี่แหละครับ กำลังบานสะพรั่งเต็มหนองอยู่ครับ สวยงามมาก ก็เป็นภาพบรรยากาศ ลางเทื่อก็หาเบิ่งยากอยู่เด้ครับ นะครับ หาเบิ่งยากอยู่ลางเทื่อก็ได้เนาะครับ ขาเต็มหนองอยู่ครับ นี่คือหนองหินงุมเนาะ หนองหินงุมนะครับ ตั้งอยู่ยังนะครับ อยู่ในความดูแลของชุมชนบ้านโนนพยอมหมู่ 8 นะครับ ศรีสว่างโพนทรายร้อยเอ็ดก็แล้วกันครับผม สวยงามมากครับ ดอกบัวโป่งบัวหลวงเนาะ ครับ พาเอฟซีนะครับ มาชมบรรยากาศ มาชมธรรมชาตินะครับ หลายคนก็สิฮู้ หลายคนก็สิรู้นะครับ อันนี้คือนะครับ จั่นนะครับ จั่นเสือนอนกินเนาะ เป็นวิถีชีวิต <coughs> ของพี่น้องชาวอีสานก็แล้วกันครับผม ครับ เพิ่นว่าห้างจั่นใส่จั่นนะครับ ห้างจั่นใส่จั่นเน่านะครับ ในข้างหนอง ริมหนอง ริมเสียวต่างๆ ก็แล้วกันเนาะครับ ภาพบรรยากาศเก่าๆ ยามมื้อเช้าก็มายามเนาะครับ หันลักษณะจั่งซี้นะครับ นี่แหละครับ จั่นเนาะ คันครับ จั่นนี่แหละ เพิ่นว่าเสือติดจั่น อันนี้ปลาติดจั่นนะครับ บ่ทันหลัน บ่ทันมี บ่ทันถืกดอกนะครับ พาเอฟซี <coughs> ย่างเบิ่ง <coughs> นะครับ บรรยากาศครับ นำฝั่งหนองกันแล้วกันเนาะ <coughs> เพิ่นว่ายามมื้อเช้านี่เพิ่นว่ามีเก้าแนวยาม ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ นะครับ ตื่นมื้อเช้ามีเก้าแนวยาม เพิ่นว่านี่ครับ เอฟซีมึงกันแล้วกันเนาะครับ นี่นะครับ นี่คือนะครับ ลักษณะจั่นนะครับ <coughs> นี่คือตัวนะครับ หลายคนหลายคนก็บ่ฮู้จักเด้ครับ ครับ นี่คือประตูครับ ประตูนะครับ นี่คือหลักค้ำครับ อันนี้คือนะครับ เดือยหรือว่าไลเนาะครับ นี่ครับ <coughs> นะครับ เพราะว่าปลานะครับ ถ้าว่าปลาเข้าไปนะครับ ปลาที่เข้ามานะครับ <coughs> นะครับ ก็สิมีปล่องอยู่ข้างหน้านะครับ ปลาไก่ ปลาเข้ามาปั๊บ นึกย้ำนะครับ บ่มีอาหารนะครับ บ่มีอาหารครับ ปลาแล่นเข้ามาข้างในนะครับ มาข้างในก็สิมาตำสายนี่ครับ นี่ครับ มาตำสายอยู่ข้างล่างนี่ครับ สายอย่างนี้นะครับ เขียวๆ ฟ้าๆ นี่นะครับ ตำสายนะครับ ปลาสิมาซุน ปลาซุนปั๊บนะครับ ตัวนี้ก็สิลั่นลงนะครับ ประตูนั่นก็สิกึบลงไปนะครับ จะได้ก็ออกบ่ได้เนาะ นี่นะครับ นี่คือภูมิปัญญาตาพ่อตาแม่ตาปู่ตาปู่ก็แล้วกันครับผม ภูมิปัญญานี่ครับว่าจั่นนะครับ จั่น เสือติดจั่นนะครับ ปลาติดจั่นนี่ครับ มึงนะครับ อันนี้คือบ่ทันมี บ่ทันตี บ่ทันลั่นนะครับ นี่นะครับ เอฟซีมึงกันแล้วกันครับผม เอฟซีมึงเนาะครับ นี่ นี่คือผักพิงพวยนะครับ ผักพิงพวยนี่ครับ สมัยก่อนนี่นะครับ เก็บไปกินกับป่น ไปกินกับป่น ป่นปลา ป่นกบ โอ้ย แซ่บหลายครับ แจ่วดีๆ อย่างพวดพวดนะครับ บ่ได้เป็นนะครับ ผักพิงพวยนะครับ พวยนี่ผักแว่นนะครับ ผักแว่นนะครับ ผักแว่นนะครับ พวยผักแว่นนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่คือผักแว่นเนาะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ผักแว่น เก็บเอายอดงามๆ ไปกินกับป่นกับปลาแดกบองนะครับ ก็ได้ แจ่วบองก็ได้นะครับ ดีสุดก็คือกินกับป่นนี่แหละครับ ป่นกบ ขุ่นๆ หอมๆ นัวๆ เจ้านะ โอ้ย แซ่บหลายครับ สมัยคุมื้อนี้ก็แข้วบ่ดี <coughs> นะครับ แข้วบ่ดีนะครับ ตามดงตามป่านี่นะครับ สมัยก่อนมีผัก เอามีปูผัก ยอดผักแสงนะครับ ยอดผักแสง ผักอีภู ผักเมียนเมียงนะครับ ตามฝั่งหนอง ฝั่งห้วย ฝั่งเสียวนะครับ คู่มื้อนี่ก็จะหายากแน่เนาะครับ จะหายากแน่กับผักปลอดสารดีนะครับ ทุกมื้อนี่ก็คนบ่ค่อยกินปานใดนะครับ ที่เกิดจากสาเหตุว่ามีผักแนวอื่นหลายกว่า ครับ นี่คือผักพิงพวยเนาะครับ อ้าว ครับ นี่คือนะครับ จั่นนะครับ จั่นนี่คือ ในลักษณะแบบนี้คือนะครับ เอิ้นว่าจั่นลั่นแล้วนะครับ ลั่นแล้วนะครับ ลั่นนี่มีหลายลั่นนะครับเนาะ หันมันจั่งลักษณะจั่งซี้นี่ครับ คือลั่นแล้วอาจสิบ่มีปลานะครับ เพราะว่าใส่ไว้โดนนะครับ ใส่ไว้โดนนะครับ นี่ลักษณะใส่จั่นก็แล้วแต่นะครับ ใส่น้ำฮ่องจอกหลอกนี่ก็ได้นะครับ ใส่น้ำฝั่งก็ได้แล้วแต่นะครับ บ่อนสิมีปลาบืนปลาเข้าเนาะ ว่าไปหยังนะครับ นี่คือนะครับ ลั่นแล้วนี่นะครับ หลังจากลั่นแล้วก็จะเป็นลักษณะจั่งซี้ครับนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ว่าค้อนนะครับ ที่เสียบเข้านี่เนาะ เข้านี่ เอามาห้อยนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปลากะสิมา นี่นะครับ ปลาบาซูนตัวนี้นะครับ เอา นี่ ว่ามันถืกอยู่บ่แล้วกันนะครับ โอ้ นี่ครับ นี่บ่มีครับ บ่มีครับ นี่ครับ บ่มีเนาะครับ บ่มีปลานะครับ ย้ำนะครับ ปลาตัวส่ำแขนตัวละกิโลก็เข้าเด้ครับ นี่ครับ ตัวละกิโลก็เข้าเนาะครับ อาจจะอยู่โดนเนาะครับ อาจจะโดน อาจจะงัวควายหรือว่านกหนูมาตำนะครับ ก็ได้เนาะครับ นี่ครับ มาตำก็ได้นะครับ นี่คือจั่นนะครับ จั่น เอาครับ ผมสิห่างให้มึงกันแล้วกันเนาะ ลักษณะการห่างแล้วครับผม ครับ จะว่านะ จับผู้เดียวมือเดียวเนาะครับผม ก็แล้วกัน นี่นะครับ ลักษณะจั่งซี้ ครับ นี่ครับ เอา นี่ครับ นี่คือครับผม นี่เพิ่นว่าห่างจั่นนะครับ ห่างเรียบร้อยแล้วครับ นี่ละ นี่ครับ ห่างเรียบร้อยแล้วครับ ปลาเข้ามาในนี่นะครับ นี่ปลาก็แล่นเข้าไปนี่เนาะครับ แล่นเข้าไปนี่ ลุกๆๆเข้าไปครับ ก็จะไปตามสายนะครับ ครับ ครับ ที่เขามาตามสายนี่นะครับ ปลาที่เขามาตำนะครับ พอได้ตำปั๊บ ที่โซนซ้ายโซนขวาก็แล้วแต่นะครับ ก็สิดุดตรีนะครับ ดุดลงกับนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ดุดลงปั๊บ ไม้ตัวนี้ก็ดิตกออกลงกับนะครับ เอาสู่กันฟังครับผม นี่แหละครับเนาะ พาเอฟซีย่างเบิ่งครับ บรรยากาศเป็นภาพครับ ลางเทื่อนี่ก็หาเบิ่งยากอยู่เด้ครับ หาเบิ่งยากอยู่ตามซื่อเนาะครับ ครับนี่บัวครับ หาเบิ่งยากอยู่เด้ครับ เทื่อก็สิว่า โอ้ย ครับ โอ้ เดือดบ่แล้วเนาะ โอ้โห ขออนุญาตนะครับ มันจะเป็นกับบ่จากลงคือกันนะครับ ย่านปลิง นี่นะครับ ครับนี่คือเรือนะครับ เป็นว่าเรือพายเรือน้อยนะครับ สมัยก่อนก็นะครับ ผมเคยเว้าหลายเทื่อเนาะ ก็สมัยนะครับ ยังบ่มีสะพานข้ามลำน้ำเสียวสมัยนะครับ ย่างไปไฮ่ไปนาเป็นกิโล 2 โล 3 โล 4 โลครับ ย่างไปนานะครับ ความเสียวมากก็น้ำเสียวก็หลายครับ ขี่เรือนี่แหละครับ นะครับ ขี่เรือนี่แหละครับ ขี่เรือนี่หาอยากหากิน ใส่เบ็ดใส่มองใส่หยังก็ตามยาเนาะครับ สมัยก่อนขวมลำน้ำเสียวพี่น้องนี่ครับ เรือคันนี้นะครับ นั่งได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เต็มที่ก็ห้าคนนะครับ นี่นะครับ ห้าคนนะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเรือต่อนะครับ เรือต่อนะครับ เรือต่อนะครับ เรือนี่มีอยู่สองประเภทนะครับ เรือน้อยนะครับ นี่คือประเภทเรือต่อนะครับ เรือต่อหมายความว่านะครับ นี่นะครับ เอา ขออนุญาตกันละกันครับ อึ๊บ จักหน่อยครับ นี่ครับ ครับ เรือต่อนี่ครับ คือหัวนี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับ เรือต่อที่มีไม้สามแผ่นนะครับ นี่ เชิดหน้า นี่ครับ จักหน่อยนะครับ เรือเพิ่นดอก เรือผู้ใดกับผู้ใหญ่ดอกครับ นี่นะครับ ขออนุญาตจักหน่อยหนึ่งครับ นี่แหละครับ บอกสู่กันฟัง มีไม้สามแผ่นนะครับ เป็นคนกับไม้บาก ไม้สะแบงก็แล้วแต่นะครับ เพิ่นว่าไม้ใดมันเบานั่นแหละครับ มันเบา ไม้เบาๆ ที่อยู่น้ำทนได้ ทนว่าหนึ่งแผ่นกับสองแผ่น สามแผ่นนะครับ สามแผ่น สี่ห้านะครับ หัวนะครับ นี่แผ่นเพิ่นว่านะครับ เพิ่นว่าข้างเรือแคมเรือนี่นะครับ นี่ข้างเรือแคมเรือเนาะ อันท้องเรือครับ นี่คือเรือต่อ ถ้าเป็นเรือขอนนะครับ ก็คือเอาต้นไม้ทั้งต้นนี่ครับ ต้นไม้ทั้งต้นนี่มานะครับ สมัยก่อนก็คือเอาขวนเอาหยังถากนะครับ สมัยก่อนผู้เฒ่าเนาะครับ มีขวนมีหยังถาก ถากจนว่าเป็นโกนนะครับ เป็นโกนนี่นะครับ ไม้ต้นเดียวเป็นโกนนะครับ ถากจนว่าได้เป็นเรือพุ้นแหละครับ สมัยก่อนนะครับ สมัยคุมื้อนี่ก็เครื่องทุ่นแรงมีนะครับ นี่นะครับ เครื่องทุ่นแรงมี ก็สิมีเลื่อยมีเครื่องแล้วครับ เลื่อยไม้เป็นแผ่นเป็นแผ่นมาต่อ จ้างช่างเพิ่นเฮ็ด ผู้เฮ็ดเป็นก็ดีไปเนาะครับ นั่นคือสมัยคุมื้อนี่นะครับ ราคานะครับ สำหรับราคานะครับ สมัยก่อนนะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดเนาะครับ เป็นเรือขุดนะครับ เรือขุด เรือขอนนี่แหละครับ เรือขอนคือเรือไม้ต้นเดียวนะครับ ตะกี้ลำละบ่แพงนะครับ ลำละ สมัยผมเป็นเด็กน้อยนะครับ ลำละ 400 500 ถือว่าอย่างแพงครับ คู่มื้อนี่ครับ ลำหนึ่งนะครับ หันเรือขุดนะครับ หมื่นกว่าบาทครับ หมื่นกว่าบาทนะครับ เรือขุดหมื่นกว่าบาทครับ นะครับ หมื่นกว่าบาท แต่สมัยคู่มื้อนี่ครับ ซุมื้อนี่นะครับ ขนาดเรือต่อนี่แหละครับ ต่อไม้สามแผ่นนี่ครับ แปะหมื่นคือกันนะครับ แปะหมื่นคือกันนะครับ บ่เป็นถืกๆ นะครับ ครับ แปะหมื่นคือกันนะครับ คู่มื้อนี่นะครับ สมัยคู่มื้อนี่นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ละนะครับ บอกสู่กันฟังนะครับ ที่ขวมลำน้ำเสียวนะครับ น้ำเสียวไหลๆ เนาะครับ ไอ้แคมเรือนี่แป๊บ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 นะครับ หายใจแฮงก็บ่ได้ครับ ย้านเรือล่ม หันสองคนแค่นี้ครับ หันพอสามสี่คนขึ้นไปแล้วครับ หายใจบ่ออก หายใจแฮงก็บ่ได้ ย้านมันล่มเนาะ สมัยก่อนครับ เอา ฮู้กันดี บอกสู่กันฟังครับผม บอกสู่กันฟัง โอ้ย หมอนี่หาแต่แนวมาตั๋วหมู่อยู่แหละครับ บ่ตั๋วครับ บ่ตั๋ว บอกสู่พี่น้องฟัง บอกสู่เอฟซีฟังนะครับ นี่คือนะครับ เรือนะครับ เพิ่นว่าเรือต่อนะครับ เรือเป็นหยังคือต่อนะครับ ต่อครับ ต่อซ้ายต่อขวานะครับ เรือก็มีหัวด้วยครับ เรือนี่ก็มีหัว มีหัว มีท้าย โทษนะครับ มีหัว มีหางนะครับ มีทั้งหัวทั้งหาง คือสะพานนะครับ สะพานก็มีคอสะพาน มีตีนสะพาน มีหลังสะพาน มีหัวสะพานครับ มีคือกันกับคนนี่แหละครับ มีนะครับ มีคือกันนะครับ เอาครับ ต่อไปนะครับผม เอาครับ หลังจากที่ผมย่างเลาะย่างอ้อมหนองแล้วครับนี่ ปรากฏว่าเช้านี้บ่หมานครับ บ่หมานนะครับ เช้านี้ย่างยามจั่นอ้อมหนองบ่หมานนะครับ บ่หมานคือบ่ได้เนาะนะครับ เช้านี้นะครับ ย่างสองอย่างครับ ย่างหาเห็ดก็บ่ได้ ย่างหายามจั่นก็บ่ได้ครับ เป็นอันว่านะครับ สองอย่างเนี่ยบ่ได้นี่นะครับ เพิ่นจั่งบอกว่า ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า ตื่นมื้อเช้าให้มีเก้าแนวยามนะครับ หันแม่นผมมีแนวยามอีกเจ็ดอันนะครับ อาจสิได้นะครับ ตื่นมื้อเช้ามีเก้าแนวยาม ตื่นมื้อเช้ามีเก้าแนวหานะครับ เพิ่นว่าบ่ได้อันหนึ่งก็ได้อันหนึ่งนะครับ นี่คือวิถีอีสานนะครับ ภาพบรรยากาศ อากาศครึมๆ อากาศสลัวๆ ครับ มื้อนี้ฝนบ่ตกนะครับ บรรยากาศดีเนาะ ก็บ่ประมาท กาศบ่ตกคือเก่านั่นแหละครับ สู้ๆ ไปครับพี่น้อง นะครับ โอ้ แต่เรื่องลูกเรื่องแฟนแล้วก็ใจสิลูกสิขาด ลืมจัก 15 นาทีเนี่ย เห็นปะ เอา ครับ นี่คือนะครับ จั่นนะครับ จั่นหรือว่าเสือนอนกินนะครับ เสือนอนกิน ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นนะครับ สมัยก่อนบ่ตามซื่อครับ จั่นนี่ก็มีสองลักษณะนะครับ นี่คือลักษณะนะครับ จั่นที่เฮ็ดขึ้นมานะครับ อีกหมู่หนึ่งคือจั่นขุมนะครับ จั่นขุมนี่เพิ่นสิก้นหลุมนะครับ นำฝั่งกุด ฝั่งกุดสั้นๆ ครับ ฝั่งกุดเพิ่นสิก้นหลุมโจกโหลกครับ กุดนี่ครับ ก้นเข้าไปแล้วครับ ก็สิมีลักษณะนะครับ นั่นนะครับ จั่นขุมนี่ครับ มีแนวปิดคือกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็สิเจาะขุมไว้นะครับ ลักษณะคือกันกับจั่นไม้เฮาเฮ็ด แต่ว่าเป็นจั่นขุมขี้ดินนะครับ สมัยก่อนผมเป็นเด็กน้อยครับ ผมจำได้นะครับ เว้าตามซื่อครับ สมัยก่อนนี่ปลาค่อปลาช่อนนี่นะครับ ตัวละ 3 กิโลก็มีครับ ตัวใหญ่นะครับ เขาจั่นขุมนี่ โอ้ย แล้วครับ บ่ได้จับเลยนะครับ บ่ได้จับก็หักนะครับ เอาง่าไม้ เอาจอกก็เนี่ยครับ ยัดลงไปในฮูนะครับ ยัดลงไปแล้วก็คอยเซาครับ เป็นจั่งคือยัดนะครับ หันเอาจับเลยนะครับ มันจับยาก หันมีง่าไม้ หันมีจอกมีแหนเข้าไป ยัดลงไปครับ มันก็สิจับง่ายนะครับ คือมันแล่นยากนะครับ คล้ายๆ คือคนเข้าในป่านี่แหละครับ ไปของเคี่ยมไม้ ก็คุบกันได้ง่ายนะครับ ลักษณะเดียวกันสมัยก่อนนะครับ นะครับ หันผมบอกผิดนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างกันแล้วกันนะครับ มีจอกมีแหนก็เอายัดลงไปเพื่อที่จะจับปลาง่ายๆ นะครับ หรือไม่นะ หันบ่มีนะครับ ก็เอามือแหละครับ คนในจั่นขุมนะครับ คนให้มันขุ่นๆ ครับ ขุ่นให้เป็นตมเอเล่ครับ จั่งจับเอา มันยังจับง่าย คือปลามันแล่นยาก มันไปยากเนาะครับ อันนั้นคือสมัยก่อนนะครับ ซุมื้อก็บ่ค่อยมีแล้วครับ จั่นขุมครับ เพราะว่าคุมื้อนี่บ่ค่อยมีฝั่งกุด บ่ค่อยมีฝั่งกุดนะครับ เพิ่นรื้อหมดแล้วครับ คุมื้อนี่ เป็นกุดเป็นคลองเป็นหยังหมดแล้วนะครับ เว้าสู่ฟังนะครับ แต่ว่าจั่นนี่ก็ยังหลงเหลืออยู่ นำกุดนำหนองต่างๆ ครับ ยังเหลือให้เห็นอยู่ครับ พี่น้องนะครับ เหลือให้เห็นอยู่ครับ เอ้า เว้าสู่กันฟังครับ บ่เครียดบ่ซีเรียสครับ ห่างไกลแต่ไม่ห่างกันนะครับ นี่คือจั่นนะครับ เสือนอนกินนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ตาพ่อตาแม่ ตาปู่ตาปู่เฮ็ดขึ้นมานะครับ ผมก็เฮ็ดเป็นอยู่ครับ แต่ว่าคือบ่งามคือเพิ่น แล้วก็เคยเฮ็ดอยู่ครับ บ่งามคือเพิ่นเนาะ แต่ว่าผู้เพิ่นมีฝีมือ เพิ่นก็เฮ็ดได้เฮ็ดงามครับ เอ้า อยู่ดีมีแฮงคือเก่านะครับ บอกความเดิมนะครับ สู้ๆ ครับ สู้ไปด้วยกันนะครับผม อะไรก็จีบคอนะครับ ฝากเพจข่าวสาระบันเทิงด้วยนะครับผม นะครับ ว่าจะเป็นทางเพจทางช่องยูทูบเนาะครับ ช่องสมชาย หลักสนามครับ ข่าวสาระบันเทิงนะครับ เอา อยู่ดีมีแฮงครับ เช้านี้บ่หมาน สวัสดีครับผม